ชูวิทย์เทียบมาตรฐานการทำคดี อั้ม-แยม VS ตู้ห่าว แซะแรงคงไม่สั่งคดีตามกระสุน ชูวิทย์โพสต์เปรียบเทียบการทำคดีอั้ม-แยมกับคดีตู้ห่าว งานเปรียบเทียบก็มา นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อความเปรียบเทียบการทำคดีอั้ม-แยมกับคดีตู้ห่าว อั้ม-แยม คดีพนันออนไลน์ VS ตู้ห่าว คดียาเสพติด วันก่อนพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนำกำลังบุกจับอั้มและแยม ผัวเมียได้เงินสดทรัพย์สินมากมาย พร้อมตั้งข้อหาสมคบฟอกเงินอย่างรวดเร็วทันที เพราะคดีจัดให้เล่นการพนันวงเงินเกิน 5 ล้าน เป็นมูลฐานการฟอกเงิน โดยไม่ต้องทำท่ารีรีรอรอ แต่ตู้ห่าวโดนคดียาเสพติดร้ายแรงแท้ๆ กลับไม่ยอมตั้งข้อหาสมคบฟอกเงิน ทั้งที่เป็นความผิดมูลฐานเช่นเดียวกัน ร้ายแรงต่อสังคมมากเพราะเป็นยาเสพติด และกำลังขยายผลไปเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ จากการร้องต่ออัยการสูงสุดของผม จนบัดนี้ตำรวจยังประสานเสียงบอกว่ากำลังรอหลักฐานตรวจสอบเส้นทางการเงินจากธนาคาร เพื่อพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหานายตู้ห่าวฐานฟอกเงิน ส่วนคดีพนันออนไลน์ของนายอั้มและแยม ตั้งข้อหาสมคบฟอกเงินได้ทันที ไม่เห็นต้องรอตรวจสอบกับธนาคาร เข้าทางปปง.เพราะพนันออนไลน์เงินมาก แต่กับตู้ห่าวรอก่อนยาเสพติดอิทธิพลเยอะไม่เอา คดีตู้ห่าวยังพบยาเสพติดมากมายในพื้นที่เกิดเหตุจินหลิง ผ่านไปใกล้ครบกำหนดฝากขัง 84 วัน หากฟ้องไม่ทันหรือตั้งข้อหาใหม่เพิ่มไม่ได้ ต้องปล่อยตัวตู้ห่าว ไม่ก็ฟ้องไปเท่าที่ตั้งข้อหา มันเป็นเรื่องน่าแปลกใจสำหรับประชาชนอย่างพวกกระผม ว่าทำไมคดีตู้ห่าวรอแล้วรอเล่า พูดเหมือนกันว่ารอหลักฐานครบก่อน และยืนยันว่าข้อหาสมคบยาเสพติดเป็นข้อหาหนักกว่าฟอกเงิน เพราะโทษถึงประหาร แต่ท่านตำรวจที่เคารพ เมื่อไม่มีหลักฐานแน่นหนา หรือพยานกล้าชี้ตัวว่านายตู้ห่าวอยู่ในที่เกิดเหตุย่อมหลุดคดียาเสพติดหากตั้งข้อหาสมคบฟอกเงินด้วย ซึ่งต้องตั้งพ่วงกันไปอยู่แล้วคู่กัน ก็จะทำให้ตู้ห่าวและเครือข่าย ดิ้นไม่หลุดแม้ตู้ห่าวหลุดคดียา แต่ไม่หลุดคดีฟอกเงิน ยังต้องตอบว่า 10 ปีที่ผ่านมา มีทรัพย์สินกว่า 5,000 ล้านได้อย่างไร เอาเงินที่ไหนมา เครือข่ายที่ร่วมกระทำความผิดจะต้องโดนไปด้วยทั่วหน้า ตอบที่มาของเงินไม่ได้ ก็ต้องถูกยึด ที่ชาวบ้านทั่วไป ตำรวจตั้งข้อหาเกินครอบคลุมไว้ก่อน แล้วให้ไปแก้ต่างเอาเอง หรืออัยการอาจเห็นว่ามากไปให้เอาออก หรือแม้แต่ไปถึงศาลท่านยังยกข้อหาไม่ลงได้อีก แต่กับตู้ห่าวไม่รู้เกรงใจอะไรกันนักหนา ทั้งๆที่เป็นคดียาเสพติด ไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินให้รวดเร็ว เหมือนกลัวว่าไปโดนกล่องดวงใจทรัพย์สินใครที่ยังไม่ทันตั้งตัว ข้อหาฟอกเงินไม่ตั้งวันนี้ก็ต้องตั้งวันหน้าหรือตำรวจไม่ตั้งอัยการมาก็ต้องตั้งอยู่ดีเสียอย่างเดียวคือเวลาที่ทำให้มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินที่นอมินีถือแทนแล้วยังไม่ได้อายัดเท่านั้น ดูเหมือนว่าทีมบิ๊กก้องจะเข้าใจการทำงานชัดเจนมากกว่าทีมบชน.ที่ออกลูกลีลารอเคลียร์นี่ขณะประชาชนทวงถามเป็นคดีใหญ่สังคมติดตามจับจ้องอย่างดื้อตาใสทำตัวศรีธนญชัยเรียกพี่มักตอบเป็นแบบฟอร์มสำเร็จรูปว่าคดีนี้ตำรวจจะไม่สั่งคดีตามกระแสแต่ผมเสริมให้ว่าคงไม่สั่งคดีตามกระสุนด้วยนะครับเพราะกระสุนอิ่มกว่ากระแสครับท่านผบ.ตร.คิดเหมือนผมไหมครับที่มาเพจชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์สืบจากข่าวรายงาน